วทีนี้ไม่ยอมครูก๊อฟเลยครับ คือพูดอะไรเยอะไม่ได้เลย บอกว่าไปเลยแสดงเลยนะครับครูก๊อฟก็ทานเสียงด้านข้างไม่ไหวนะ อยากจะพูดอยากจะคุยกับผู้ปกครองนะ กับลูกๆทุกคนด้วยนะครับ แต่ว่าด้านข้างก็พร้อมจะเฮฮาสนุกสนานแล้วอ่ะแล้วครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับ การแสดงชุดต่อไปจากนักเรียนชั้นป .3/1 ครับ การแสดงชุดฟ้ารักพ่อครับ ขอเสียงปรบมือ อ๋อชุดนี้อาจารย์วิทยาเหรอครับ อ๋อฟ้ารักพ่อ อันนี้อ๋อฟ้ารักพ่อ
ฟ้ารักพ่อค่ะน่ารักมาก
พ่อก็รักฟ้าเหมือนกัน พ่อวิทยา
พ่อวิทยาใช่ไหมคะพ่อวิทยา
อ๋ออัน นี้วิทยาแอร์ไลน์ครับ ขึ้นบินได้แต่ถึงที่หมายหรือเปล่าเราไม่รู้ครับ ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงดังๆให้กับการแสดงชุดฟ้ารักพ่อครั
He miss me all the time.
บ
He love me as away. He give me Gucci bag and he give me big money. I can feel because of you. I don't care people talking to me. You are my little love. เงินทองมันเป็นของนอกกายดวงใจนี่มอบให้ป้าป๋าหนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งองแงนะคะ แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายจริงๆไม่ควรใจป้าป๋าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่เจอที่พอ แต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย โอ้ทั้งวันยังไว้ไม่ได้มาชอบแค่เธอที่หัวใจเลยที่มาให้พ่อรักจึงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้ขอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมาชอบแค่เธอที่หัวใจเลยที่มาให้พ่อรักจึงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่ให้ฟ้านะคะนะฟ้ารักพ่อแลกด้วยหัวใจ ให้ด้วยทั้งกายอยากขอบคุณฟ้าที่นำฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดี คือพ่อคนนี้ จะเป็น daddy ต้องแทนที่ฟ้ารักพ่อ มาชูแค่เธอที่หัวใจลายที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากให้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมาชูแค่เธอที่หัวใจลายที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยรับรองดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ No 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 darling ooh no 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 darling นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ No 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 darling ooh no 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 darling นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ
และนี่คือฟ้ารักพ่อนะครับโอ้โห
ที่หัวใจลายที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยรับรองดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้า
วันนี้พวกเราก็มาเล่นเพลง เดี๋ยวเรามาแนะนำสมาชิกกันเลยค่ะเริ่มจากฝั่งนี้เลย
จบยังครับ จบแล้วคือเด็กกลับเลยจะไม่รับรางวัลใช่ไหมครับเอาออกมารับรางวัลก่อนลูกมาด้านหน้ามีไหมครับมีรางวัลให้กับน้องๆไหมครับ มาขอบคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ๋อลากมาแล้วก็มารับผิดชอบลากกลับด้วยนะครับดีมากเลยความรับผิดชอบสูงนะครับ มารับรางวัลกันแล้วฮะ บางคนเป็นดอกไม้บางคนเป็นช่อเงินนะครับบางคนเป็นรอยยิ้มเป็นกำลังใจให้กับลูกๆนะครับ มาดิลูกยืนเรียงแถวลูกยืนเรียงแถวเรียงแถวเดี๋ยวขอบคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยืนเรียงแถวหน้ากระดานเลย เดี๋ยวขอบคุณพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับ1 2 3ขอบคุณค่ะ ทีมหญิงล้วนจาก3/1นะครับโดยท่านอาจารย์วิทยาครับมาเชิญเลยลูก กระเป๋านี้คือเป็น prop ที่เราใช้สำหรับการแสดงข้างในมีอะไรไหมคะ